สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น SIRI กับราคาณปัจจุบันนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ เรากลับมาดูหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูหุ้น SIRI หรือว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ซึ่งผมเองนะครับก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะให้ความสนใจหุ้นตัวนี้ด้วยความที่ธุรกิจของเขานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะสร้างความน่าสนใจให้กับตัวแบรนด์ของเขานะครับในช่วงที่มันผ่านมา รวมไปถึงในส่วนของราคาต่อหุ้นนะครับที่อยู่ระดับเพียงประมาณบาทกว่าๆเท่านั้นเอง ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้เงินลงทุนไม่เยอะมากนะครับก็สามารถที่จะซื้อหุ้น SIRI ได้แบบเต็มล็อตนะครับก็คือหนึ่งร้อยหน่วยเนี่ยใช้เงินลงทุนประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อหุ้นตัวนี้ได้แล้ว ประกอบกับงบการเงินในช่วงที่มันผ่านมาของหุ้น SIRI นะครับก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าในช่วงที่มันผ่านมาเนี่ย ตัวบริษัทอาจจะต้องเผชิญวิกฤตอะไรต่างๆนะครับทั้งโควิด สิบเก้า สภาพเศรษฐกิจที่เป็นขาลงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวบริษัทก็สามารถที่จะผ่านพ้นมาได้ โดยที่เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในครึ่งปี หกห้า นะครับของหุ้น SIRI เนี่ยเราจะเห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา และถ้าเราย้อนกลับไปดูในแต่ละปีนะครับแล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีกำไรมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าบางปีอาจจะมีกำไรที่ลดลงบ้างนะครับแต่ตัวบริษัทก็มีกำไรตลอด แล้วก็มีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็อัตราการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ อวยเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอวยตัวนี้เกินไปนะ สำหรับ SIRI เนี่ยเขาก็มีจุดที่ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะก็จะเป็นเรื่องของ หนี้สินที่ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะว่าถ้าเราดูจากในส่วนของค่า ดี อี นะครับเราก็จะเห็นว่าค่า ดี อี ของหุ้น SIRI นะครับก็อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดเก้าสาม เท่านะครับเกือบเกือบสองเท่าเลย อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของบทวิเคราะห์ของ ไอ เอ Consensus เขาก็มีการลงความเห็นเอาไว้ว่าผลประกอบการในปี หกห้า กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็น่าจะเติบโตขึ้นมาเมื่อเทียบกับของปีที่แล้วนะครับปี หกสี่ ซึ่งเขามองว่ากำไรสุทธิในปี หกห้า ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสิบหกจุดห้าสอง ล้านบาทโดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยในงบครึ่งปี หกห้า กำไรสุทธิของหุ้น SIRI นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ก็เหลืออีกสองไตรมาสใช่ไหมครับ ก็เหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านกว่าบาทเนาะ ก็จะทำให้กำไรสุทธิของหุ้น SIRI ก็จะเป็นไปตามที่ ไอ เอ Consensus ได้มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับ แต่ว่าในส่วนของปี หกหก นะครับ ทาง ไอ เอ Consensus เขาก็ได้มีการลงความเห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทก็น่าจะใกล้เคียงกับของปี หกห้า นี้นะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้มีการเติบโตขึ้น ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับใครที่มองหุ้นในเรื่องของการเติบโตนะครับ แต่ว่าการที่เขามีกำไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็มีการจ่ายปันผลออกมาสม่ำเสมอก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะสำหรับผมเองนะครับ โดยที่ในส่วนของ ไอ เอ Consensus นะครับ ก็มี Blogger ออกมาให้ความเห็นอยู่ด้วยกัน แปด Blogger นะครับ โดยที่ แปด Blogger เนี่ยมี สี่ Blogger นะครับ ยังแนะนำให้เป็นซื้อหุ้น SIRI นะ แล้วก็มีอีก สี่ Blogger นะครับ แนะนำให้ถือหุ้น SIRI เอาไว้ ก็ไม่มีโบรกไหนเลยนะครับ ที่แนะนำให้ขายหุ้น SIRI ออกมา โดยที่ราคาเป้าหมายที่เขามองเอาไว้นะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ต่ำสุดก็คือ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาณปัจจุบันของหุ้น SIRI นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ราคาณปัจจุบันก็เลยราคาเป้าหมายต่ำสุดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้ไปนะครับ แนวโน้มราคาของหุ้น SIRI นั้นจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น SIRI ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับในกราฟรายวันเนี่ยก็คือยังเป็นขาขึ้น แต่ว่าก็ยังเรียกว่าเป็นขาขึ้นที่ยังไม่แข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยก็มีการย่อลงมาเพื่อที่จะทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่ผมมองแล้วมีโอกาสที่ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยน่าจะรับเอาไว้ได้ไม่อยู่นะครับ มีโอกาสที่ราคาน่าจะหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมาได้ จากการที่ผมดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought แล้ว แล้วก็เริ่มมีการ sideway มีแนวโน้มว่าจะมีการปรับตัวลงมาด้วยนะครับ ก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาน่าจะย่อลงมาจนหลุดเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันตรงนี้ อาจจะลงมาแถวๆบริเวณประมาณสัก หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ ก็น่าจะเป็นแนวรับแรกๆนะครับ แต่คิดว่าตรงบริเวณ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์เนี่ย มีโอกาสจะรับไว้ไม่อยู่นะครับ อาจจะต้องมารอดูแถวๆบริเวณประมาณสัก หนึ่งบาทหก สตางค์ถึง หนึ่งบาทสิบ สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือมันมีความเสี่ยงนั่นแหละนะ ถ้าเราดูจากเส้น อาร์ เอส ไอ ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์ เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น SIRI นะครับ ก็ยังคงเป็นขาขึ้น เพียงแต่ว่ามันก็เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างปริ่มๆเหมือนกันนะครับ ก็คือมีโอกาสที่ราคาน่าจะหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ในกราฟรายสัปดาห์ แล้วก็น่าจะลงมาทดสอบตรงบริเวณ เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟรายสัปดาห์ หรือว่าบริเวณประมาณ หนึ่งบาทสิบ สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญ แล้วก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจของหุ้น SIRI นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาหลุดตรง หนึ่งบาทสิบ สตางค์ลงมาเนี่ย ผมมองว่าแนวโน้มราคาของหุ้น SIRI มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ย ก็เริ่มเข้าใกล้โซน Overbought แล้วด้วย ก็ทำให้ดูมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะ ที่ราคาอาจจะหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ลงมานะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมารอลุ้นกันหน่อยเนาะ เพราะราคาณตอนนี้มันก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว การที่จะลงไปต่ำกว่า หนึ่งบาทสิบ สตางค์เนี่ยก็ มันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะต้องมีอะไรที่มันมากระทบจริงๆนะ แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ในตลาดหุ้นไทยของเรา ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ หลักๆเลยผมคิดว่าราคาควรไม่หลุด หนึ่ง บาทนั่นแหละ น่าจะเป็นแบบอะไรที่มันสำคัญที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหลุด หนึ่ง บาทเนี่ยคิดว่าราคาน่าจะมีการสร้างนิวโลในรอบต่อไปแล้วนั่นเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีเนาะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ